วันนี้อากาศดีมากเลย ตอนนี้อยู่ที่ Alexandria เวอร์จิเนีย เมืองเล็กๆ น่ารัก เดี๋ยวเราก็กำลังจะเดิน เล่นในประมาณเนี่ยในไปที่มาโอทาวนะ นี่ดูบ้านแถวนี้ดิ สวยอยู่เนาะ เมืองสะอาดมากอะ่ะ เมืองเนี้ย สะอาดแบบ ปลื้มใจ <laughs> ไม่มีขยะเลย แล้วก็ไม่มีคนไร้บ้านด้วยนะ เมืองเนี้ย อากาศดีมากวันเนี้ย อากาศดีดี
บ้านไคลสถานที่ทางประวัติศาสตร์
ตอนนี้เป็นแบบสุดสัปดาห์ของที่เมืองเวอร์จิเนียเขาเนอะ แล้วเขาก็มีการ เหมือนจำลองเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในบ้านอันเนี้ยหลังเก่าอันเนี้ยนะว่า จะ ทหารอังกฤษเนี่ย จะแบบทำให้พวกฝรั่งเศสอะออกจากประเทศเนี้ยได้ยังไง ตอนนี้เราก็มาเดินเล่น ในรอบๆตัวเมือง บ้านน่ารักทุกหลังเลยดูดิ เนี่ย ท่านแบบทางเดินอาจจะยากนิดนึงนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เห็นไหมเนี่ย มันเป็นอิฐอย่างเงี้ย แล้วก็มันตะปุ่มตะป่ำนะ เดินเพลินเลยอ่ะ เรากำลังจะเดินไป ตรงบ้านที่เล็กที่สุด เดี๋ยวใกล้ถึงแล้ว <laughs> ฝั่งตรงข้ามนี่แหละ เห็นไหม บ้าน <laughs> สีน้ำเงินอันนี้แหละ ถึงแล้วหลังนี้เล็กที่สุด <laughs> ประมาณ เนี่ยหนึ่งช่วงตัวได้ <laughs> มีคนอยู่จริงด้วยนะ เขาว่า ตอนนี้เรามาอยู่บาร์ที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองเวอร์จิเนียนะ สมัยก่อนคือเขาก็เรียกว่า tavern นะ เป็นเหมือนร้านอาหารแล้วก็มีแบบเครื่องดื่มสุราอะไรอย่างเงี้ย ชื่อแกสปี้แล้วก็ จอร์จวอชิงตันประธานาธิบดีนะเขาก็มากินที่นี่ด้วย แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์แล้วก็ข้างล่างที่ลงบันไดไปเนี่ย ก็เป็นโรงเก็บน้ำแข็ง สมัยก่อนมีน้ำแข็งด้วย เป็นยังไงล่ะ หรูหรามาก ตอนนี้เดินมาจนถึงตรงจุด ท่าเรือนะ คนเยอะอยู่เหมือนกัน เนี่ยจุดนี้เขาบอกว่า มี เรือขนส่งแบบ ข้ามเกาะ ไปฝั่ง DC แล้วก็ไปฝั่งจอร์จทาวน์ อากาศดีเลยนะ เดินสบายสบาย เดี๋ยวลองไปดูวิวว่าจะเห็นอะไรบ้างเนาะ น่ะเรือข้างหลังอันนั้นนะที่เขาใช้แบบข้ามฟาก เป็นแบบเรือชมวิวนะ สวนสาธารณะ คนเขาก็มานั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจวันเสาร์อาทิตย์เนอะ อยู่จนถึงดึกเลย เพลิดเพลินมากวันนี้
จบทริปแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบาย